ก็วันนี้รายการจุดกำเนิด ฟอลคอนเนอร์ ก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับ อินทรีมงกุฎครับ มาเที่ยวดูอินทรีมงกุฎฟาร์มหนึ่งเดียวในไทย สวัสดีครับ ผมไก่กำแพง
ครับ
อันนี้พี่ฟุ้ง วันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่ฟุ้ง
ครับ
จุดกำเนิด ฟอลคอนเนอร์ อะไรคือแรงบันดาลใจ
อะไรคือแรงบันดาลใจ จริง ๆ นกเหยี่ยวเนี่ยนะ เรา คือสมัยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วนะ ที่ คือพ่อผมเนี่ยเขาชอบเลี้ยงนก นกเขา นกอะไรของเขาน่ะเต็มบ้านไปหมดอะ
อืมตามตามที่ห้อยตามบ้านนะนะ
อาใช่แล้วสิ่งที่เขาระวังที่สุดเลย ก็คือไอ้นกเหยี่ยวเนี่ยแหละ
แล้วมันไม่ถูกกันด้วยนะ
ใช่ ถูกต้องครับ
<laughs>
อันนั้นคือเราก็เลยสนใจมันมาตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วไง ตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ แล้วว่า เอ๊ะ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้มันอันตรายมากเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย พ่อถึงคอยระวัง บางทีต้องยิงปืนไล่ อะไรอย่างงี้เลยแหละ
เพราะว่าไอ้นกพวกนี้ถึงมันมันมันมาทำอันตรายนกในกรงไม่ได้ก็จริงนะ
ครับ
แต่มันทำให้นกเขา drop ไปเลยนะ ไม่ขันเป็นปีเขาบอก <laughs>
ใช่ ก็คือที่เห็นเลยนะ มันสามารถเด็ดหัวนกที่อยู่ในกรงได้
ใช่ ทั้งทั้งที่มีกรงล้อม
ใช่ ถูกต้อง
ผมเคยเห็นมันเอาปีกโอบนะ มันตีซ้ายตีขวา
อา ๆ ครับผม
พอตีไปตีมามาใกล้ๆปุ๊บโทษทีมันก็เอาเท้าเข้าเลย มับ
ใช่ นั่นแหละผมก็เลยแบบ ก็คือ ก็คือฝังใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เฮ้ย ไอ้ ไอ้นกนี่มัน มันเก่งมากเลยนะที่มันทำแบบนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ย อ่า มันเป็นนกที่พ่อเราต้องระวังมากเลยอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับคนที่เขาเลี้ยงนก อะไรพวกเนี้ย ก็จะเลี้ยงอะไรเต็มบ้านไปหมดแหละ
ใช่คนคนต่างจังหวัดเขาไม่ชอบเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะลูกไก่เขา <laughs> หรือนกเขาเขา
ถูกต้อง
พี่ฟุ้งเริ่มสนใจนกนักล่าแบบจริงจังตอนไหน
จริงจังเลย ก็คือ ผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว แล้วเวลามีงานอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย ผม
เข้าไปเดินดู
ผมเข้าไปเดินดู แล้วก็ไปสะดุดที่งานนะ มันเป็นเหมือนงาน ตอนนั้นไปงานที่เกี่ยวกับหมา อะไรอย่างเงี้ยแหละ อา ชอบเลี้ยงหมา
ใช่ใช่เพราะพี่ฟุ้งมันมีงานบูลลี่เลี้ยง
อา ใช่ ผมก็จะไป แล้วผมก็จะไปเจอบูทที่เขา เฮ้ย โชว์อยู่เป็น อ่า ตอนนั้นที่เริ่มสนใจจะเป็นนกเค้าแมว
อ๋อก็ดูนกเขา
อาเห็นเฮ้ย นกเค้าแมว เฮ้ย เพราะว่าผมโตมากับ กับมันเลยเหมือนกัน คือตอนนั้นจะเป็น พ่อเก็บมาให้
อ๋อ
<laughs> พ่อเก็บมาให้
เจอมันร่วงมันชอบร่วงอะนะ
ใช่ พ่อเก็บมาให้ ผมก็เอามาเลี้ยงอยู่ในห้องนอนเลย อ่า เป็นนกเค้าแมวตัวเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็มาเลี้ยงด้วยอยู่ในห้องนอน อ่า อยู่เป็นเพื่อนกัน อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
พอมาเจอสายพันธุ์ต่างประเทศก็
พอมาเจอสายพันธุ์ต่างประเทศ เฮ้ย ตัวใหญ่มาก แล้ว
สีสันสวยงาม
คือจากที่เราเลี้ยงแบบ แบบที่เราไม่รู้อะไรเลยอะ จาก จากตอนแรกที่เรา พ่อเก็บมาให้ แล้วเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยว่ามันต้องกินอะไร มันเนี่ย เราไม่มีความรู้อะไรตรงนั้นเลยครับ พอมาเจอนกในงานปุ๊บ เราก็เริ่มแบบ เฮ้ย สนใจ เฮ้ย เขาเลี้ยงได้ยังไงวะ เลี้ยงแบบ เออ เชื่องด้วยอะไรด้วย อะไรอย่างเงี้ย อา
สามารถเรียกมาได้ด้วย ถือเล่นได้ลูบได้
ใช่ใช่ครับอา ต้องครับก็
เพราะถ้าเราเลี้ยงเองส่วนมากจะจับไม่ค่อยได้นะ ได้แค่เอาอาหารวางแล้วเดี๋ยวเดินมากิน
ต้องใช่ๆ
แล้วมันก็เดินหนีเรา
ใช่ก็เลย
จะไม่ยอมมายืนกับเรา
ก็เลยมาเริ่ม เริ่มสนใจตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเลยว่า มาเริ่มมา search ดูกูเกิลดูอะไรแล้ว อา อะไรอย่างงี้ อ่า แล้วก็ถึงจะมาเริ่มดูว่า เฮ้ย เราสามารถจะไปหามันมาได้จากไหน อะไรอย่างงี้
ทั้งอุปกรณ์ทั้งอะไร
ใช่ๆ
ทั้งอาหารด้วยมันสำคัญเลยนะเรื่องอาหารเลยนะ
ถูกต้องครับ ส่วนใหญ่คนที่เริ่มเลี้ยงแล้วไม่ ยังไม่มีความรู้เนี่ย ก็จะผิดหวังกันหมด <chuckles>
เข้าใจง่ายๆเลยหมู
ผิดหวังกันหมดให้กินหมู
<laughs> ไก่
ใช่ ถูกต้อง ตอนผมได้มา ตอนที่พ่อเอามาให้ผมก็อย่างงี้เลย
หมูบดเลยง่ายสุดเลย
เนื้อมั่งหมู แล้วอยู่ ๆ มันก็ เอ่อ ไม่มีแรง มันก็ตาย อา เพราะตอนนั้นเราไม่มีความรู้อะไรเลย
เพราะงั้นความรู้จึงสำคัญมากเลยนะผมว่าเดี๋ยวนี้
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญเลย
เดี๋ยวนี้ดีมากเลยนะเปิดแป๊บเดียวอะพิมพ์แป๊บเดียว
ใช่ครับ ก็คือแนะนำเลย
ไม่ว่าถ้าถ้าเข้ามาในกลุ่มอะตั้งใจศึกษารู้เลย
ถ้าใคร ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ อย่างแรกเลยคือลองไป search ดูในกูเกิลก่อน ลองไปหาข้อมูลดูก่อน
ใช่ มันเป็นหลักพื้นฐานง่ายๆเลยที่แบบคุณจะรู้เลยยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการฝึกบินการล่าอะไรเลยอ่ะมันบางคนก็ไม่ไม่ไม่ทำนะเข้ามาแล้วนกตายก็บอกว่าผมมือใหม่จะว่าผมทำไม
ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ แต่อย่างที่ ที่ต่างประเทศมีหนังสือให้อ่านนะ แต่ แต่ที่บ้านเรามันไม่มี
เออไทยแปลกนะไม่มีแจก
เออไม่มี ไม่มี ไม่มีใครทำนะหนังสือ
เคยเห็นแต่หนังสือภาษาอังกฤษแปลเขาเอาแปล
อาใช่ครับ อันนั้นน่ะโอเค
ไม่แปลให้ด้วยดิต้องแปลเอง
<chuckles> เออ ใช่
สายพันธุ์อะไรฉันนกนักล่าของนกนักล่าที่พี่ฟุ้งเลี้ยงเป็นสายพันธุ์แรก
สายพันธุ์แรกเลยเหรอครับ?
สายพันธุ์แรกเลย
จริง ๆ ผมก็เริ่มมาจาก
ที่แบบเริ่มเลี้ยงแบบจริงจังเลยที่เริ่มเริ่มเริ่มเป็นแล้วนะหลังจาก
เริ่มเป็นแล้วก็จะเป็นพวก
ใช่ครับหลังจากนกกระแมวตัวแรกอะ
อ่า เหยี่ยวเขาหงอน อะไรอย่างเงี้ยเหยี่ยวดำก่อน
อ๋อเขาหงอน
อา มาเหยี่ยวดำก่อน
สายร่อนเหยี่ยวดำ
อา มาเล่นสายร่อนก่อน มา มาเล่นสายร่อนจนแบบ เออ ฝึกได้จนเก่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเริ่มเล่น
แต่ถ้าฝึกสายร่อนมันจะเกิดแรงกระตุ้นภูมิใจนะปล่อยบินวิ่งบิน
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ มันเป็น
<laughs> ผมเลี้ยงเหยี่ยวขาวตัวแรกอ่ะใช่
จุดเริ่มต้นเลยพอเลี้ยง เฮ้ยมันบินมาหาเราได้ปุ๊บ
เออ
คราวนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวกูต้อง ต้องไปตัวอื่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทำได้แล้ว
อืม
ทำได้แล้ว ตอนนั้นไม่ทำอะไรเลยวัน ๆ อยู่แต่กับเหยี่ยวเนี่ยแหละ
ใจนี่ฮึกเหิมเลยอะยังไงก็ต้องต่อยอดแล้วสายพันธุ์อื่นไม่มา
ปล่อยทั้งวันปล่อยทั้งวัน ฝึกทั้งวัน
นั่นคือจุดเริ่มต้นของพี่ฟุ้งเลยเหยี่ยวดำ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลย เหยี่ยวดำนะครับ เหยี่ยวดำ แล้วก็ขึ้นมาเป็นไอ้เขาหงอน อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมาเล่น
อา
สายล่า
สายล่าเขาหงอน ดำท้องขาวต่างสี อะไรเงี้ย จะมีเต็มบ้านไปหมดเลย เต็มห้องนอนแล้ว ถ้า ถ้าเกิดคนเคยเห็นเฟซบุ๊กเก่า ๆผม
โอ้แปลว่าต้องหลายปีเลย
<chuckles>
แล้วก่อนพี่ฟุ้งอ้วนนะที่แป๊ะส่งรูปให้ผมดูอะ
ใช่ๆ เมื่อก่อนผมจะตัว
ที่ตัด skinhead แล้วจุงหมาที่แบบทำแบบ
ตัวใหญ่ ก็นี่แหละครับ มา มาเล่นเหยี่ยวเนี่ยแหละ
ดุๆหน่อยอะ
ผมทั้งวันเลย
ผอมเลย
<laughs> ทั้งวันเลย